มาเจอกันอีกแล้วนะคะแม่บ้านญี่ปุ่นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะวันนี้วันหยุดค่ะมีงานแก้2ตัวค่ะ ทำไปก็สนุกไปนะคะ เพราะเป็นงานที่เราชอบ ทำไป ก็ ค่ากับข้าวไปวันๆหนึ่งค่ะ ว่าจะไปบ้านหลานชายก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่ามีงานแก้2ตัวค่ะ